วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ
สวีดัสสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer กันนะทุกคนวันนี้ผมก็อยู่กันในเกม ArenaBreakoutInfinite นะทุกคนวันนี้ครับผมอยากจะมาเล่าเหตุการณ์ที่ผมจำไม่มีลืมทุกคนเกือบแล้วครับเขาเรียกว่าเกือบรวยทุกคนไปเจอกับ thermal ที่แบบว่าเขาใส่มาเป็นตี้ทุกคนแล้วก็เกราะหก เซตหนาๆทุกคนแล้วก็เพียงแค่ผมครับใส่แค่เซตแค่สี่กระสุนเป็นกระสุน MP5 กระสุนสี่ทุกคนแล้วก็กับคุณรันครับเล่นกันมาคือหมายว่าเพิ่งได้มาเล่นห้องแสนครับไม่กี่ตายทุกคนก็คุณรันเพิ่งจะเลเวลประมาณสิบสองเองก็เลยเฮ้ยพาคุณรันเนี่ยมาสนุกกับในเกมเรียกว่าห้องแสนที่มันตื่นเต้นขึ้นทุกคนบอกเลยครับ แมตช์นี้หรือว่าตานี้ทุกคนทำให้พวกผมครับจำไม่มีลืมเลยทุกคนมาไปดูกันเลยครับ อ่ะครับผมส่วนนี้ครับหน้านี้จะเป็นหน้าให้กรอกโค้ด Creator ครับผมเพื่อนๆก็กรอกโค้ดคำว่า CZK Gamer ครับไปตรงนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เป็นตัวปืนครับผมอันนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะก็จะได้ปืนเวกเตอร์มาเนาะแล้วก็เงินโคเอนครับ weapon helmet armor ครับเกราะหมวกแล้วก็ปืนครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเพื่อนๆครับผมใครที่ยังไม่เคยกรอกโค้ด Creator ก็รบกวนผมกราบนะครับผมกรอกโค้ด Creator ให้ด้วยครับลิงก์นี้ผมจะใส่ไว้ใต้ description ของคลิปนะทุกคน
โอ้โห เพื่อนไปละ
ครับลุยครับ
เพื่อนมันน่าจะเข้าอะ เพื่อนเปิด safe อ่ะ เฮ้ยมีคนเข้าก่อนละ เจอนะคุณรันเจอนะ
ครับครับครับ เป็นจับห้าวเลยว่ะ
เพื่อนขึ้นละ
รอ โอ้โหครับ
ไอปลาโมกอ่ะเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ครับ น่าจะเพื่อนแหละ โอ้มันเปิดห้องเลยเว้ย
ใช่มันเปิด safe ครับ
นะครับ ทำไมเพื่อนมัน search ของเร็วจังอะ ของผมอะ กว่าจะหมุนกว่าจะอะไร
เพื่อนยิงไปแล้วเหรอ
ยิงน่าจะ เอ ไอ ครับ
มันแต่งตัวไงไอ้เนี่ยคุณรันรันเกาะสี่นะเอาไหมเปลี่ยนเกาะไหม
ไหนครับ
รันใส่เกาะสามอ่ะ เนี่ยที่เบิร์ดเอาทิ้งฮะ
อ๋อได้ครับ สามเก้าครับสิบ นี่คนนะเนี่ยใช่ไหมถือมีดอย่างเงี้ยเนี่ย
ได้มันแต่งคนเนี่ยเพื่อนยิงไปแล้ว แก๊งหมดโอ้โหยืม MP5 แพงนะ เอา MP5 ไปขายได้เลยนะ สกาก็ห้าหมื่น
เก็บสกาก่อน
เพื่อนไปแล้ว
เก็บไปใช้ชั่วคราว ไป
ตามเพื่อนแล้ววิ่งตามเพื่อนไปเลยแต่วิ่งไล่เพื่อนสวยวิ่งไล่สวยครับ ใช่ บอดบอดปล่อยมั้ย เพื่อนมันเข้าโมเตลแล้ว
เดี๋ยวแม่งเล่นเกมไว
ใช่ เล่นบ่อยไงคุณรันเหมือนผมผมวิ่งยาวเลยครับ บางทีมันอาจจะเอายา stamina อึดมาก็ได้ มึงเอา quest เดี๋ยวเพื่อน
ผมเหนื่อยแล้วเนี่ยตอนนี้วิ่งมาแป๊บเดียว
น่าจะเปิดให้บอทยิงคนอื่นมั้ง แต่มันไม่ได้ฆ่าบอทนะเปิดบอทบอทยิงคนอื่น เพื่อนเข้าไปแล้ว บอทบอทบอท ผมลงล่าง
เนี่ยต้องโยนเกาะจริงครับผม เฮ้ย สวัสดีครับคุณอาร์ต
ใครมา
เอ้ครับ
เล่นไหมครับเล่นไหม
เป็นไงบ้าง
เล่นอะไรอารีนา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ผมว่าจะผมว่าจะเข้าไป SCUM ไปจัดของที่หน่อย
เฮ้ยสไน
อ๋อ
เพราะว่าฟาร์มไว้แล้วไม่ได้จัดเลยไม่ได้จัดว่าเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยวันนี้เลิกเล่นดึกเหมือนกันนะเนี่ยตีสองครึ่งแล้ว
มันยังกำลังเพลินอยู่ครับ
เฮ้ย
คนเหรอ
ไม่รู้
เพื่อนตายเหรอ เพื่อนตายข้างบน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 
พี่ชักนอนแล้วแน่เลย
ที่เราอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่เพื่อนอยู่ข้างบนนะเพื่อนตายนะ
พี่ชักหลับแล้วแน่เลยเนี่ย
ใช่ครับใช่ รันเพื่อนรันแป๊บใจเย็นนะมันใจเย็นนะ มันอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะ
ตั้งแต่ตรงไหนครับเนี่ย
ข้างบน ใช่ปะ อ๋อเพื่อนตายตรงกลางตรงกลางเนี่ยหลังผมหลังผมข้างล่างข้างหลังผม
อ๋อ
มันเสือกขึ้น ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย อยู่อยู่บนบนบนรถครับ
รถไหนรถเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คันนั้นแหละอยู่ข้างบนแล้ว
ตายครับตายตายตาย
โอเคโอเค เพื่อนตายเลยเหรอ
ใช่เพื่อนตายเลย ระวังนะครับมันมันโล่งนะ รีบเก็บนะรีบเก็บรีบมานะ
แต่งปืนสองแสนสี่มา
เพื่อนใช่ไหมของใคร
ไม่รู้เพื่อนหรืออะไรนะถือมีดวิ่ง
เก็บไอ้ที่มันมันไม่ใช่ดำๆอะครับ มาเก็บมาก่อน ไอ้ดำๆมันคือของของเพื่อนครับไม่ต้องเก็บมาก็ได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าอยากใจดีก็ save ให้เพื่อนมัน ระวังครับระวังนะ มันโล่งเกิน
ครับ แต่เพื่อน เพื่อนก็ใช้ของเริ่มต้นนะ
หมวกดีนะ
โหมีแม็กมอด้วย น่ะ
มาแล้วคนคนมาคนมาคนมาคุณรัน
ครับพี่
โอเคครับ
อ๋อไม่ได้เรียกผม
คนมาคนมาคนมา
ตรงผมป่ะ
มาแล้วมาแล้วมาตรงผมตรงผมแล้ว
เอ้ยผมไม่เห็น
อยู่ห้องครัวห้องครัวมาอยู่ข้างในอยู่ข้างในข้างในข้างใน มันเน็ตมันเน็ต อยู่ห้องครัวห้องครัวห้องครัว ระวัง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 เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเราแยกกันเลย ดูข้างนอกดูให้เราดู เลเซอร์ใครอะดูแล้ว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 ระวัง เห็นเห็นเลเซอร์เลเซอร์เห็นเลเซอร์ปะ อยู่มันอยู่ชั้นบนชั้นบนเลเซอร์ปะ
เห็นครับเห็นเห็นเห็น
เออเอออยู่ชั้นบนชั้นบน สองตัวนะ มันออกมันโดดข้างนอกคนหนึ่ง ตายตายหนึ่งครับตายหนึ่ง อยู่ศพอยู่ศพ เอ้าชิบหาย
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหตรงบันไดเลย ยิงมันไม่ทัน
ตาย
ลุยครับ
ผมหมดแล้วสุด
พันแผลกันครับพันแผลกัน
โอ้โหไม่ทันเว้ย
โอ้โหไม่ทัน
เฮ้ยตัวนั้นตายแล้ว
ไอตัวบันไดตรงบันไดตายใช่ไหมครับ
ตายครับตายตาย
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหมันใช้ เอ็ม เค ตัวนี้มันเกือบตายแล้วอ่ะ
ใช้ปืนแรง ใช่
ใช่ ใช้ปืนแรง
คุณอาเล่นไหม
โหมันใช้เกาะหก
ไม่ได้เล่นพี่ผมก็ไปแล้ว
มันใส่เกาะหก
อ๋อโอเค ก็หก
ใช่
ต่อหก <laughs>
นี่มึงเล่นเล่นอย่างนี้เสร็จก็หกกะเอาชนะรวดเลยมา
โคตร โคตรเหนียว
เกาะหกมันมาคือมันมาเล่นครับมันมาเขาเรียกว่าไงมันมาเล่นเลยอะ
โคตรเหนียว
ใช่มันมาฆ่า
แต่เบิร์ด
โคตรเหนียวต่อหก
เบิร์ดฆ่าไปสองใช่ไหม อีกคนนึงก็เกาะหกครับเฮ้ยโทมอลด้วย ไอ้ตรงบันไดอะ
อ่า
ใช่ โอ้โหเสียดายว่ะ
อืม
สองตัวเลย เทอร์มอลสองตัวเลยคุณรัน
อะไรสองล้าน
ใช่ โอ้โหจะเก็บตัวนั้นได้นะจบเลย
ยิ้มหวานเลยผมบอกเลย
ใช่